สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมต่อจากช่อง Hello Tokky นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบไมโครโฟนนะครับสำหรับงานวิดีโอไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับทำคลิปลง YouTube นะครับหรือเป็นการเดิน ทำ Vlog นะครับนอกสถานที่นะครับว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับงานนะครับ วันนี้มีตัวอย่างมาให้ 2 แบบนะครับ แล้วก็เป็น ไมค์ที่อยู่ใน range ราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เป็นของยี่ห้อเดียวกันด้วย ไมค์ที่เอามาทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะมีไมค์ Shotgun นะครับ เป็น ของยี่ห้อ Boya นะครับ BY-MM1 นะครับ เป็น Shotgun ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเป็นไมค์สายนะครับ Lavalier แบบหนีบปกเสื้อของ Boya เช่นเดียวกันนะครับ ผมในรุ่น BY-M1 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับว่าใน 2 แบบนี้มันมีข้อแตกต่างในเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในการทำ คลิปวิดีโอรีวิวนะครับ คลิปสอนต่างๆ หรือการไลฟ์สด หรือการจะไปเดิน Vlog ด้านนอกสถานที่นะครับ วันนี้ผมจะ test สองแบบเลยนะครับ ก็คือแบบที่อยู่ในห้องแบบนี้นะตอนนี้นะครับ กับแบบที่ออกไปเดินนอกสถานที่นะครับ ที่มีเสียงรถวิ่งมีเสียงลมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ว่า ซุ้มเสียงมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงจากตัวกล้องเลยนะครับ ตรงๆเลยนะฮะกล้อง OMD EM5 Mark II นะครับ เป็นไมค์จากตัวกล้องเลยนะครับ ที่ได้ยินณตอนนี้เสียงบรรยากาศรอบๆ ก็จะดูก้องๆหน่อย นะฮะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบไมค์ทีละตัวกันเลยครับผม โอเคครับผมเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไมค์ตัวแรกก็คือเป็นไมค์ Shotgun นะครับ Boya BY MM1 นะครับ ตอนนี้ก็คือตัวกล้องตัวไมค์เนี่ยห่างจากผมประมาณ1ช่วงแขนนะครับ ก็ลองฟังเสียงบรรยากาศดูนะครับว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยความก้องของห้องเนี่ยเสียงที่เป็นบรรยากาศเนี่ยมันหายไปไหมนะครับ มันดีขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ห้องผมเนี่ยจะอยู่ติด ถนนนะ คือผมมาได้ยินเสียงรถวิ่งไปมานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าไมค์หรือเปล่า นะฮะ ก็คือข้อจำกัดของไมค์ตัว Shotgun เนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือถ้าเกิดเรานั่งห่างจาก ตัวไมค์มากๆนะครับ เสียงมันก็ คือการรับเสียงเนี่ยมันจะรับได้ดีประมาณ1ช่วงแขนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราห่างออกไปมากๆเนี่ย เสียงมันก็จะเบาลงไปเรื่อยๆนะครับ เสียงจะเบาลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะรับเป็นแนวตรงนะครับ เมื่อเวลาที่เราเอียง ออกมาจากรัศมีไมค์นะครับ แบบนี้นะ การรับเสียงมันก็จะ ไม่ดีเท่ากับ เวลาที่เราพูดหน้าไมค์ตรงๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อจำกัดของมันเลยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันเล็กครับ แล้วมันก็ไม่มีสาย ที่เกะกะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เราไม่ต้องใส่ถ่านให้มัน นะครับ มันก็จะมีสายแจ็ค 3.5 ที่มันมากับชุดอะแล้วก็เสียบเข้าไปในกล้องเลย นะครับเป็นยังไงบ้างครับ ไมค์ Shotgun นะฮะ ซุ้มเสียงที่ได้ยิน ชัดเจนดีไหมครับ แล้วก็มันเหมาะกับงานเราไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไมค์อีกหนึ่งตัวกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ Lavalier หนีบปกเสื้อนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เสียงเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยถ้าเกิดมันหนีบอยู่ที่ปกเสื้อเราเนี่ยยังไงมันก็ได้ยินชัดกว่าไมค์ Shotgun อยู่แล้วนะครับแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือการรับเสียงเนี่ยมันรับเป็นแบบรอบทิศทางนะครับซึ่งเวลาที่เราพูดลงมาเนี่ยมันจะเข้าไมค์เต็มๆเลยแล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่มันดีกว่าไมค์ Shotgun ก็คือเวลาที่เรา movement นะครับ movement ไปมาหรือว่าเรามีการสัมภาษณ์มีการหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยนะครับก็คือไมค์เนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนทิศทางการรับเสียงนะครับซึ่งเสียงมันจะสม่ำเสมอเลยไม่ว่าเราจะ movement แบบไหน นะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับซึ่งแตกต่างจากไมค์ Shotgun ที่มันจะรับเสียงแนวตรงแล้วก็เวลาเรา movement เนี่ยเสียงมันจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้วก็เบาลงวูบวาบไปนะฮะอันนี้คือข้อดีเลยนะครับแต่ข้อเสียนะครับที่มันมีต่างจากไมค์ Shotgun ก็คือ1เลยมันมีสาย นะครับซึ่งตัว Boya BY-M1 ตัวเนี้ย มันเป็นไมค์ราคาประหยัดนะครับซึ่งมันจะต้องใช้สาย นะครับต่อจากตรงนู้นแล้วก็มาที่ตัวไมค์นะครับแต่สายมันก็จะยาว6เมตรนะครับเกะกะหน่อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือมันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับซึ่งตัวนี้มันต้องใส่ถ่านนะฮะแล้วก็มันจะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับก็เวลาที่เราใช้กับกล้องถ่ายรูปเนี่ยเราดันขึ้นข้างบนมันจะใช้ไฟนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้กับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไฟมันก็จะกดลงมามันจะเป็นการปิดนะครับไมโครโฟนนะฮะลองฟังดูนะครับว่าไมค์ Lavalier ที่หนีบปกเสื้อผมอยู่ตอนนี้ มันเสียงเป็นยังไงนะครับแล้วก็เหมาะไปใช้กับงานของคุณไหมนะครับลองฟังดูแล้วก็พิจารณาเลือกใช้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็ไป test ด้านนอกกันนะครับด้านนอกที่มีรถวิ่งริมถนนนะครับว่า มันโอเคไหมเสียงแทรกเสียงบรรยากาศข้างนอกนะครับมันแบบไหนมันดีกว่ากันและแบบไหนที่มันใช้สะดวกกว่ากัน นะครับเดี๋ยวไปข้างนอกกันครับโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการ test นอกสถานที่นะครับตอนนี้อยู่ริมถนนนะครับดูเลยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นไมค์ Boya นะครับ BYM1 เป็นไมค์ Shotgun นะครับ Shotgun นะก็ลองฟังดูครับผมว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงชัดเจนดีไหมนะครับแล้วก็เสียงบรรยากาศโดยรอบนะครับเวลารถวิ่งรถอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไหมนะครับ ลองดูนะครับ จะเดินไปเรื่อยนะฮะ ก็ ลองดูครับไมค์ Shotgun มันก็ มีข้อดีตรงที่ว่ามัน เขาเรียกไงอ่ะมันไม่เกะกะสายนะครับแล้วก็มันสะดวกเพราะว่ามันติดอยู่บนหัวกล้องเลยนะครับเราไม่ต้องต่อสายไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับมันก็จะไม่รก นะครับมันก็สะดวกนะครับถือ ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ติดเกะกะสายนะครับ นี้ก็ลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันชัดไหมนะครับเสียงบรรยากาศข้างนอกมันรบกวนมันเยอะไหมนะครับมันพอฟังเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยรู้เรื่องไหมนะครับอันนี้ในลักษณะที่เราเดินพูดไปเรื่อยๆนะครับเหมือนการทำวอลแล้วก็ ระยะของเสียงเนี่ยก็อยู่ประมาณแขนนะครับสุดมือนะ ใส่ขาตั้งกล้องตัวเล็กนะครับแล้วก็ถือแบบสุดมือแบบนี้นะครับดูนะครับว่าเสียงมันโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นไมค์ Lavalier นะครับแบบหนีบปกเสื้อนะไมค์สายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับผมโอเคครับตอนนี้ที่ได้ยินอยู่นะครับก็เป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ Lavalier นะครับตัวนี้เลยนะครับที่ปกเสื้อผมนะฮะ ลองดูนะครับว่าเสียงที่ได้ยินมันชัดเจนไหมนะครับแล้วก็เสียงบรรยากาศโดยรอบนะครับเสียงลมเสียงรถวิ่งอะไรเงี้ยนะครับว่ามันโอเคไหมนะฮะเสียงรบกวนมันเยอะหรือเปล่าแล้วก็เสียงที่เราพูดเนี่ยมันชัดเจนหรือเปล่านะครับ ก็คือ ผมจะต้องถือไอ้สายแบบนี้ไว้นะครับมือหนึ่งด้วยนะครับอันนี้คือเป็นข้อเสียเลยนะครับสำหรับไมค์สายนะ แต่ข้อดีก็คือมันจะรับเสียงได้สม่ำเสมอนะครับคือไม่แกว่งไปแกว่งมาพูดง่ายๆนะฮะ นะ ฟังเสียงบรรยากาศไปด้วยนะครับเรื่อยๆผมก็จะพูดแทรกไปเรื่อยๆนะครับว่า เวลาที่พูดใส่ไมค์ไปเนี่ยมันได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ จากที่ฟังแล้วก็เปรียบเทียบดูก็ต้องลองเลือกใช้ดูนะครับว่าไมค์แบบไหนที่เหมาะกับการทำวิดีโอนะครับของเรามากกว่ากันนะครับระหว่างไมค์ Shotgun หรือว่าเป็นไมค์ Lavalier แบบสายนะครับเราถูกใจแบบไหนนะครับก็คือใน2แบบนี้ราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับตัว Shotgun เนี่ยพร้อมอุปกรณ์ชุดสายชุดอะไรด้วยเนี่ยอยู่ประมาณ500นิดๆนะครับ แล้วก็ตัวไมค์ Lavalier เนี่ยอยู่ประมาณ300นิดๆนะครับซึ่งราคามัน ไม่ได้หนีกันมากนะครับแต่เรื่องระบบเสียงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต่างกันพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากปากแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ปากเลยนะครับ ก็ลองเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับว่าเราทำคลิปวิดีโอไปในแนวไหนนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับที่เอามานำเสนอให้วันนี้นะครับก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่กำลังเปรียบเทียบไมค์ดูนะครับระหว่าง Lavalier กับ Shotgun ว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย